การทำงานล่วงเวลาเนี่ยนายจ้างจะบังคับนะครับลูกจ้างให้ทำงานล่วงเวลาเนี่ยไม่ได้นะครับ ยกเว้นได้รับความยินยอมจากลูกจ้างนะครับ ก็เป็นไปตามพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา ยี่สิบสี่ นะครับ นอกจากการทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกติแล้วนะครับ ในกฎหมายก็จะมีการพูดถึงการทำงานในวันหยุดนะครับ อย่างเช่นวันหยุด ที่เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ อย่างเช่นหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ปกติเนี่ยนายจ้างก็จะให้ลูกจ้างมาทำงานในวันหยุดไม่ได้นะครับ เว้นแต่นะครับ มีเหตุนะครับ เพื่อประโยชน์หรือมีเหตุจำเป็น ตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ได้รับความยินยอมจากนายจ้างนะครับ ดังนั้นเนี่ยนายจ้างนะครับจะไปบังคับลูกจ้างมาทำงานล่วงเวลาหรือทำงานในวันหยุดเนี่ยหลักการก็คือทำไม่ได้นะครับ ยกเว้นลูกจ้างกับนายจ้างเนี่ยจะตกลงยินยอมร่วมกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องของการทำงาน ล่วงเวลาในวันทำงานหรือการทำงานในวันหยุดนะครับ ยังมีกฎหมายควบคุมนะครับว่า สัปดาห์หนึ่งเนี่ย จะให้ลูกจ้างนะครับทำงานล่วงเวลาได้ไม่เกิน กี่ชั่วโมงนะครับ นับทั้งการทำงานล่วงเวลาในวันทำงานปกตินะครับ ก็คือเกิน แปด ชั่วโมงขึ้นไป หรือการทำงานในวันหยุดนะครับ อันนี้คือนับรวมกันนะครับ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีกฎหมายกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับว่า ทำได้ไม่เกินกี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะครับ โดยกำหนดไว้นะครับในมาตรา ยี่สิบหก นะครับ ซึ่งมาตรา ยี่สิบหก เนี่ยบอกว่าชั่วโมงการทำงานล่วงเวลาตามมาตรา ยี่สิบสี่ วรรคหนึ่งนะครับ แล้วก็ชั่วโมงการทำงานในวันหยุดตามมาตรา ยี่สิบห้า วรรคสอง และวรรคสามเนี่ยเมื่อรวมกันนะครับ ต้องไม่เกินอัตราที่กำหนดในกฎกระทรวง และได้มีการออกกฎกระทรวงนะครับ คือกฎกระทรวงฉบับที่สามนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ออกตามความในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา ยี่สิบหก เนี่ย กำหนดนะครับว่าชั่วโมงทำงานนะครับ ในวันหยุดนะครับ แล้วก็การทำงานล่วงเวลาในวัน หยุดวันทำงานนะครับ รวมกันเนี่ยสัปดาห์หนึ่งต้องไม่เกิน สามสิบหก ชั่วโมงนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนะครับ ก็ปฏิบัติตามให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เพื่อป้องกัน ข้อพิพาททางด้านแรงงานนะครับ กฎหมายนะครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนะครับ